เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม step ที่2นะครับก็เป็น step ของการกระโดดเชือกแล้วนะครับเชือกที่ใช้เนี่ยนะครับแนะนำให้เป็นสายยางนะฮะสายยางเส้นเล็กๆที่เป็นสีๆนะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะแต่ถ้าเป็น ผู้ชายเนี่ยนะครับอยากจะได้ความแข็งแรงของแขนด้วยเนี่ยนะครับให้แนะนำนะฮะเป็น เชือกที่เป็นท่อนะฮะท่อสายยางอย่างนี้แหละนะครับ วันก่อนนะฮะให้ step เท้านะครับ คล้ายๆกับการเขย่งนะฮะให้ใส่รองเท้านะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง ใช้เชือกเนี่ยกระโดดไปเลยนะครับเป็นการกระโดดจริงๆนะฮะ step ไปเรื่อยๆจากนั้นก็แค่แกว่งเชือกนะครับแขนก็จะอยู่ในลักษณะนี้ใช้ข้อมือในการหมุนเชือก เริ่มนะฮะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มก็ช้าๆก่อนแต่ให้สังเกตที่เท้านะฮะว่ากระโดดไม่เยอะ นะครับ แล้วก็เราก็เพิ่มความไวในการกระโดด อย่าลืมนะครับที่สำคัญ ต้องเปิดเพลงด้วยเพื่อความมันนะฮะแล้วก็ความคลึกนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อน